ลูกสาวย่าหนิง
พากันขึ้น
โอ้ขึ้นต้นมะขามแล้วนะคะ
พากันขึ้น
ตอนนี้
พากันขึ้นต้นไม้เอ้า
ต้นมะขามก็สูงสูง
ไอ้ขึ้นเนี่ยเจ้านั่น อ้วนคนใหญ่
<laughs> คนใหญ่ขึ้นก่อน
เอา อุ้ย
เอาปีนแล้วนะคะ
เลยเด้
ตอนนี้กำลัง
อ้าว
นี่แหละ ลูกอีสานบ้านเราเนาะ
โอ้โห
ไปไหนมาไหนก็ขึ้นได้
ฟ้าขึ้นต้นมะขามหวานนะคะ
โอ้
ตอนนี้นะคะ
นู่นนะคะ ลิง
ดูโฮปาลิงก็ยังอายเด้อพุ่นเสื้อสีแดงเนาะ
<laughs> ลิงสีชมพู
ไม่ได้ความสามารถ
โอ้โห
สีสมสีสม
คนน้อย
เอา
มาจับแน่นๆนะได
เลยลงแล้วบ่นั่นยังว่าท่านได้พ่อฟักคนลงแล้ว
ไปสร้างภาพ
โอ
หน่วยส้ร้างภาพ
ย
อันนี้หน่วยสร้างภาพลงมาแล้วหน่วยสร้างภาพ
นี่นะคะอยู่ข้างบนนู้น
โอ้ ยอันนั้นหน่วยจริงเด้อผู้หน่วยตัวจริง
ต้นมะขามก็สูงสูง
หน่วยตัวจริงผู้ อันนี้หน่วยสร้างภาพอันนี้
โอ
โอ้โหหน่วยตัวจ้ริงโอ้โหเรามาลุ้นนะคะลุ้นถ้าขึ้น
มันไม่เหมือนก่อนแล้ว แต่ก่อนนะ
มีเจ้ากระหุ่นได้อยู่บ่มี
มันได้ฮะยานคอยเอามะขามไม่ได้
แม่เอาแถวต่ำๆนี่ไปเอาหน่อยค่อยจะถ่ายให้เจ้า
โอ้ย
เจ้ยขึ้นเลยไปเจ้ยเร็ว
ค่อยนะขึ้นนะได้อยู่แต่ค่อยจะเอามะขามไม่ได้นะ
แถวต่ำๆนี่ได้ มาจับให้หน่อยแม่
เอามะขามไม่ได้
ไปเลยเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งให้
จับให้แก้ไง
เอามะขามบ่ได้แล้ว
เก่ง เก่งก็เก่งแท้ๆลองดูมะขามหวานปานนี่
จักเอาต้นไหน
ชงเข้าไปนิ้ว
ไปจับเอาต้นเลือกไปอีกวะนะ
ยัง
ฮะเดี๋ยวเปื่อยๆนี่นะ
จับเอาต้นเลือก
เดี๋ยวเหืองานนี่นะเฮ้ยงานเปื่อยๆ นี่เขาขึ้นได้นะงานอะไรนี่นะ
ป้างาอันของคนน้อยนะดกแท้เฮ้ย
มัน
ไป
ได้อาจารย์เอามะขามไม่ได้เหรอ
ทางผูไปทางต้นคนน้อยผูต้นไหนต้นไหน
ญาติเอามะขามไม่ได้เหรอ
ต้นพูนมากเหรอต้นผีต้นผูต้นโล
มันต้องห้องงาพุ้นวันนี้ไหม
บอกว่าต้นผลต้นผล มันเอามะขามไม่ได้
โอ้ขึ้นไม่ได้เหรอต้นนั้นอ่ะเอาต้นนี้ละเออ
ขึ้นได้ก็เอามะขามไม่ได้เอา
เอาไม่ได้ก็เอาแถวนี้เอาแถวตั้มๆนี่จ้ะเนี่ยขึ้น
ต้นหนิงหึ่นนี่นะ
งามนี่นะบ่
ขึ้นเลย ป้าเดี๋ยวเจอก็เก่งพ่อเจออยู่วันนี้
งาเออนั่นล่ะ ป้าเจ้ยก็เก่งแท้พี่น้องเอ้ย
เจอก็เก่งแท้
เก่งแล้วยายมันเอามะขามบ่ได้แล้ว
โอ้โห
เจ้ยบอกขึ้นได้นะแต่ไม่รู้จะได้มะขามหรือเปล่า
อยู่ใดอยู่ใช้มะขามค่ะ
เอาแถวนี้เจ้ยเอาแถวนี้
มันบ่เห็นหอดมะขาม
บ่เห็นบ่หน่วยบักขามน่ะ
ป้าดแม่เจอเก่งกว่าเฮาเด้อเฮ้ย
เจ้ยบอกว่าไม่เห็นฮอดมะขาม
ไม่เห็นหอดมะขาม
ระวังมันหักเด้อท่อนนั้นน่ะ
เยียบงาแน่นๆนะได้
มันบ่เห็นหอดมะขามเอา
มันต่ำบ่ได้ได้เจ้ยต้องขึ้นเฟื่อยนั้นอีกเจ้ย
มันบ่ทันสุก
อ๋อเจ้ยนะมาน้อยแท้
โอ้โห คนน้อยน่ะเก่งก็เก่งเถอะเนาะ
คนน้อยเก่งอีหลีแล้วคนน้อย
ป้าจ้ะ
ชมพูกับส้ม
ได้บอก เก่งก็เก่งแท้ๆสุดยอดเลยค่อยเชื่อใจค่อยก็ยอมแพ้ตั้งแต่ในนี้แหละ ขึ้นได้ก็ทักกระดอ
ยายหนิงไปขึ้นสร้างภาพสิ
นะ
ไปขึ้นสร้าง
ขึ้นสร้าง
อยู่ตรงไหน
ภาพ
ภาพบ่
พูดถาวรเอาต้น
บ่สร้างข่อยก็บ่สร้างข่อยยื้อขึ้นหันก็บ่ได้แล้ว
มันขึ้นได้อยู่แต่ว่าเอามะขามไม่ได้หรอกเข้า
ยื้อขึ้นเงามันก็บ่ได้แล้วข่อยนะ
แล้วที่ใส่
ข่อยมันอายุเยอะแล้ว
หือล่นเสย
โอ้
มันเนาเนาะ
เด้อเขาได้
โอ้ อ้าว เจ้ยจะมีปัญญาเอามะขามหวานจะบอกแบบนี้
บ่มีปัญญา
บ่มีปัญญาบ่ได้กินเจ้า
ได้กินจ้อย
บ่ได้กินก็ลงมาได้เจ้าจะไปขึ้นได้
แล้วมันได้อยู่บ่บักขามนะ
เจ้าขึ้นบ่ได้เจ้าจะไปบืนได้อีกลงมา
ตามมงคล
เออที่ลงมาเด้อขึ้นไม่ได้จะไปบืนเด้อเจ้าตกลงมาค่อยรับผิดชอบ
อืม
ฮิบลงมาฮิบลงมา
มันได้อยู่ค่อยยากเอามะขามได้
เนาะ
เออเจ้านั้นเท่าเลยเด้อเจ้านั้นมีแม่นลิงเด้
ส่วนคนน้อยก็อยู่ทางโน้นนะคะ เสื้อสีชมพูนะ
ว้า
เจ้ยก็ใส่เสื้อสีส้มนะ
โอ้ยใส่เสื้อสีส้ม
มะขามเอาบ่ได้
อ้าวคนน้อยนะมากิ่งนี้เราได้น่ะนะ
อุ้ยเจ้า อย่าไปงาน้อยหลาย
บานลิงสิ
ปานลิง
ปานลิง
โอ้ย
โอ้โห
ลิงอีหลี
เจ้าคือไปงาน้อยแท้โอ้โห
โอ้
น้อยจะดอกมันไม่ได้มีหาง
เก่งแท้
มันก้าวขามาเลยได้เฮ้ย
มันก้าวขาไปได้เลยได้คนเก่งนะ
ๆนั่นแหละ โอ้โห
เบิ่งแนวเจยพัดไปมีทันใดอยู่
เจอมันไปยังไม่ได้อยู่
อันเจ้ยไม่เจอไม่ถึงไหนเลยเจ้ยน่ะ
<laughs>
เจอยังไปบ่ได้อยู่
เอา ไปพอดใสเลยเจ้าที่ท้อแถวนี้ล่ะ
เจยพัดไปไม่ได้
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้แล้วขอย่าน
เออ ไม่มีปัญญาได้บักขามน้ำเขาแหละเจ้านะ
มันบ่ได้เลยแล้วมะขามก็ได้
โอ้โห
ถือตะกร้าอย่าง
พ่อมัน
กองเชียร์ก็อยู่ข้างล่าง
ดีนะเจยนะ ถือตะกร้าอย่างดีแต่ว่าไม่รู้จะได้มะขามหรือเปล่า
คัดได้ไหมกระยังนะ
เน่ามันเน่ามันเน่า
ที่กระพ่ายนะกระยะท้อกระยังเจ้านะแม่
คัดเธอแอวนะนะ
มันมีอะไรเป็นตาที่มะขามหวาน
พวกนี้น่ะแซ่บก็มูอยู่
อืม
โอ้โห
ตัวอื่นน่ะมันจม
ผู้คนขึ้นมะขามเก่งสุดยอดเลย
มันยังกิน
ค่อยว่าจะมาเก็บผัก
คนตัวน้อยๆนะคะขึ้นมะขามเก่งจริงๆเลย
หวานอยู่มันหึง ตอนที่แรกมันยังหวานหวานแห้ง
ป้า มะขามหวานนะคะตอนนี้
มันหลายปีแล้ว 10 กว่าปี 9 ปีแล้ว
เราไม่มีปัญญาขึ้นนะคะต้นมะขามหวานสูงมากเลย
9 30 ปีแล้ว
แต่ว่าคนที่ขึ้นได้ก็นู่นแหละ
ขึ้นบ่ได้หรอก
ที่เลือกคนน้อยฮะนะ
ผู้หญิงสิ
คนน้อยก็หาเขาไม่เห็น
โอ้โห
โอ้คนน้อยน่ะเห็นแต่เสื้อพวก
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง ป้า
เฮ้ยได้เคิงถุงเลยดิพวก
เก่งแล้วเนื้อคนน้อย
คนน้อยพอเลยลงมาเถอะ
ละเอิมหนาว
ลงมาเถอะข่อยบ่คักข่อย
ใจจุดใจจอบ่
ข่ อยหันใจไม่ออกปวดท้องแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
ท่านจะพูด
โอ้หันใจฝืดแล้วลงมาเถอะ
ไปแล้วเจ้ย
เรื่องก็จะมาแม่เว้ามานี่
โอ้ โอ้ไม่เจ๊เอองานนี้แหละค่อยบอกเจ้านั่น
มาแถวนี้
ใช
แต่ว่ามัน่จะได้อยู่มะขามนะที่บอถือ
เออตัวนั้นแหละแถวๆนั้นแหละอ้าว เจ้าก็เก่งอยู่เด้เจ้ยเอ้ย
คนน้อยก็ลงมา
นี่ได้สองหมาก
เก่งแล้ว
อ่า
แต่คุณว่าได้
เจ้าก็เก่งอยู่
เจ้ยจะขึ้นไปได้อีกไหม
เอาอยู่ใส่
อ่า
ตัวมะขามมันบ่มี
เออโอ้โห
เจ้ยคือเหยียบอันน้อยแท้
โอ้โหไม่เจ้ยเก่งเว้ย
คุณได้ซื่อๆแต่ว่าเอาบ่ได้
โอ้ ไม่เจ้ยเจ้าขึ้นไปเจ้าสิลงได้ยี่บ่
มันบ่เห็นมะขาม เธอลงได้แล้ว
ตรูดบ่
ค่อยนะถ้าขึ้นไปขนาดนั้นเราค่อยลงบ่ได้เด้
ลงได้อยู่ดอก
ป้า
แต่ว่ามันบ่ได้มะขามให้เอา
โอ้โหย
มันอยู่เฟย
มันอยู่เฟยทั้งหมดเนาะ
โอ้
เอาบ่เป็น
ย
มันไม่เป็นพุ่มเหมือนแต่ก่อน
เออ
ไอ้คนน้อยเอ้ยลงมาเถอะ
ได้ซื่อๆ หนา
ค่อยอันโอ้ยค่อยไม่ดูงั้นค่อย
นี่คนน้อยหายแล้ว คนน้อยไม่ยอมลงนะกำลังได้มะขาม
คนเก่งเดี๋ยวจะไปหาเก็บแถวมันรั่วล่นนี่แหละ
ค่อยนะขึ้นได้ซื่อๆค่อยได้สองฝักหนึงนะมะ
อันเจ้าสั่งลงได้อีบ่แม่เจ้ย
ค่อยลงได้อยู่แต่ว่าสั้นมันบ่ลง
บอก
มันมีท่านได้สุก
ไปสิ ค่อย
บ่ทันได้
คักเลย
จะเก็บ
สูงคัก
เก็บก่อน
กำลังลืมแล้วมันหล่น
อุ้ย นี่นะคะ มะขามอร่อยมากเลยเป็นมะขามหวานพันธุ์สีทองนะคะ
มันกำลังเริ่มสุก
ส่วนลูกสาวย่าหนิงก็ไปนั่งพักกดปูด
มะขามหวานพันธุ์สีทอง
อาตอนนั้นน่ะแกะกันตอมบะใหญ่เนี่ย
อยู่แล้วนะ สร้างภาพนิดหน่อยเมื่อกี้จนขาสั่น
โอ้โห ร่วงอยู่เด้ลงอยู่ไหน ตกอยู่เด้ทุกพักทุกพักลงอยู่
อันน่ะไม่นิ่งบะนั่นน่ะ
นี่เนาะ
ห้ามันหล่นคือใจ เอาอ้อเสียจนบนคือมัน นี่ตัวตัวนั้นล่ะ
เดี๋ยวเราจะติดข้างล่างนะคะนี่นะคะมะขามพันธุ์สีทองนะคะ
นะคะแม่เจ้ยก็ลงมาแล้วนะเห็นขาแล้วนะเจ้ยบอก
แล้วเรา มะขามเจ้ย
ลงแล้ว
แม่เจ้ยบอกว่าไม่ไหวแล้วนะพี่น้อง
ไหว
เพราะว่าขาสั่น
สูง
เนาะ
เอิกลูนเบิดแล้วเนาะลงมานั่นน่ะเนาะ
มันตัวใหญ่เลยดิ
เอาลงจืดแล้วเหรอ
อืม
เราอึกจืดแล้ว
เจ้ยกำลังลงแล้ว
ตัวใหญ่คือเก่า
ตรูดลงมา
ตอนนี้
ก็นั้นก็เลยขึ้นเก่งอยู่ดอกเขาไปอย่างลงคือเนาะ
เจืดก็ลงแล้วจืด
<laughs>
ไม่ได้
เจ้ยไม่ไหวแล้ว
ลงมาได้ก่อน
ไม่ไหว สูงมากเลย
ในการมันจุกนั้นเลยจะมันมาขึ้นอีกสอง
เอาบ่ได้ มันแก่แล้วมันไม่เหมือนสาวสาว
ส่วนมันมาหึนเนาะ
เจ้ยไม่สู้สาว
มันจะไปกินง่าย
สาวตอนนี้สาวยัง
โอ้ยถ้าสาวสาวนะโอ้ย
ลงมาไม่ได้เลย
ป้า
แม่เจยลงมาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง
อยู่แถวนี้ก็เต็มอยู่ค่ะ
โอ้นั่นละตามจากกะสีนะมา
ตก
อยู่แถวหลังคานั่นแหละ
บอกมาขึ้นตะวันนี่ก็มา
เอาอยู่นั่นแหละ
มันยัก
คูเอง
เดี๋ยวค่อยเอาอันไม้ให้เจ้าเขี่ยลงมาด้วย
สมัยยังน้อยน่ะไปได้อยู่สมัยยังน้อยไปหามักหวานน่ะ
เออ
มันได้อยู่จี
เออ อยู่ตรงนั้น
แนวนี้
ไม่ได้มันเป็นขั้นเป็น
แหละเจ้านะ
ยาน
ขั้นอยู่
อันสมัยนะกับ
ไม่ได้
ตอนนี้นะ
นี่ไม้นี่
ย่านแต่มันหักเลยล่ะ
แม่เจยลงมาถึงตรงนั้นแล้วนะคะต่ำแล้วประมาณ
ไม้ เอาก็เขี่ยมาตามขั้นมันนั่นแหละล็อกมันนั่นแหละ
นะเอื้อมสุดมือ
มะขามในถ้าไม่นึ่ง
เขี่ยมาเขี่ยมามันตกเราก็เก็บเอา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกท่านสวัสดีค่ะ
อ่อนใจเฮาน่ะ ไปงานน้อยนึงก็มัน
มัน